อุ้ยเฮียแม่งเล่นสุพีมเลยเหรอวะ โอ้โทษที <laughs> โอ้ออกมาเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
อ๋อ ของจีนนะออกมาทีเดียวออกมาทีละพันนะ <laughs> อันนี้ <laughs> คนละเปอร์เลย
หนักตอนเก็บ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เขาเรียกว่า
ดีครับ
Bangkokciaga Market นะครับผม
มาร์เก็ต
ครั้งที่สองนะครับเราไม่รอช้ากันเลยนะจ๊ะ
ครับ
ครั้งแรกได้ผลตอบรับเย็นอย่างดี
ดีมาก
คือจริง ๆ แล้วอ่ะ เราก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะขายดีหรือไม่ดีนะ
แต่ว่าเป็นเป็นพื้นที่ให้
ถ้ามาจากเราอ่ะ เออ
คนมองเห็นมากกว่า
ก็ยังดีกว่าไม่มีพื้นที่เนาะ
อืม
เราก็มีพื้นที่ให้คนมาดู ต่างคนต่างมีพื้นที่แลกกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
วันนี้มีกี่อย่างพี่ที่เขาส่งมา
ประมาณน่าจะสามอย่างแล้วนะ
สามอย่างก่อนใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราเรารีวิวก่อน
เออสามหรือสี่อย่างเดี๋ยวผมหา ได้
สามถึงสี่อย่าง อันแรกผมบอกเลยว่าแอบแกะกินไปแล้ว
พีคไหม
แอบแกะกินไปหน่อยนึงแล้วนะครับผม น้ำพริกยายน้อย
ยายน้อย
น้ำพริกยายน้อยเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่น้ำพริกพี่
มันคืออะไรวะ
คืออย่างเช่นแบบว่าไอหมูกรอบอะไรเงี้ยเขาบอกว่านอกจากกินแล้วเนี่ยเอาไปขัดฟันหมาก็ดีเขาบอก
ครับ อ๋อได้เลย
เขาเขียนมาเลย เขา เขาเขียนอย่างนี้เลย
อ่า ฉีกไปอีกนะ
ไม่ใช่ครับคือนอกจากขัดฟันหมาแล้วอะไรที่แบบอย่างเช่นบอกว่าถ้าคุณไปจอดตามเนิน
น่าอยากกิน อ่า
ภูเขาอย่างเงี้ย
ล็อกล้อกันล้อกันรถไหลได้กันรถไหล
กันล้อไว้เลยเอ้าคุณคิดดูดิกันได้กี่รอบอะเนี่ย
ก็ก็แข็งเป๊กเลย
แข็งแข็งเป๊กเลยคืออันเนี้ยไว้กันสี่ล้ออย่างเงี้ย
โอ้โหยังไงอิดตัวหนอน
เศรษฐีบางท่านบางประเทศซื้อไปครับ
ครับ
แล้ว
ว่าไงฮะ
แล้วฝังเป็นอิฐเล่นเล่น texture อิฐตัวหนอนมันจะมี
อ๋อ
texture เดียว
ใช่ เขาเรียกว่าเล่นลาย
ครับผม อันนี้ของแดกหรือของอะไรครับเนี่ย <laughs> เขาบอกว่าให้เราลองสามอย่าง อันนี้เขาเรียกว่าน้ำพริกอะไร
อ๋อ น้ำพริกแคบหมูยายน้อย
อ๋อ น้ำพริกแคบหมูเลยเนาะ
ใช่ อันนั้นอะไร
อันนี้กุ้งเสียบแคบหมู
ครับ อันเนี้ยเค็ม
เหรอ
ใช่
มันเป็นรสของเขาอยู่แล้วป่ะ หรือว่าเค็มอย่างนี้
ใช่ใช่ต้องกินกับข้าวข้าวร้อนๆแต่ผมชอบอันนี้
ก็ไม่เค็มนะ
ลองสิ ลองอีกคำสิ
จริง ไม่เค็มพี่ไม่เค็มจริง
อ่ะไม่เค็มไม่เค็ม
จริงจริงจริงไม่ใช่เค็มขนาดกินปากไม่ได้อะ
อืมไม่ใช่เมื่อกี้ไปเค็มกะเพราแม่นั่นเลย
อร่อยเลย
แล้วว่าเติมเข้าไปอีกแม่เค็ม
เนี่ยครับผม
อืม
texture มันจะมีเหมือนหมูสับเหรอ น่าจะหมูสับนะ
อืม
หมูสับแล้วก็กุ้งแห้งนะครับกระเทียมผัดรวมกันนะครับ น้ำพริกน้อยไม่ได้เหนียวแค่หมูไม่ไหวเหี้ยกุ้งมันก็เหนียว <laughs> เขากำลังตีนะว่า set zero
อ๋อเหรอ
ใช่ครับหนังหมูไม่มีเอาหนังหมามาอีกแล้ว
อีกแล้ว
อันนี้ผมว่าคนน่าจะสั่งเยอะนะ เมนูนี้เป็นหมูกรอบนะครับ
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยเมื่อกี้
เขาเรียกว่าอะไรพี่หมูกรอบเลยน้ำพริก
แคบหมูป่ะน้ำพริกกากหมู
น้ำพริกหมูกรอบอะไรเงี้ยเหรอแต่ว่าเขาไม่ได้กากหมูปกตินะเขาเหมือนแบบเป็นกากหมูแบบหมูกรอบอะ
อืม อืมแต่มันอร่อยเลยนะ
อืม ดีเลยอ่ะโหอันนี้กินเล่นสบายเลยเนี่ย
อืม
แล้วหมูชิ้นใหญ่ด้วยอือหือ
ก็ได้ยินเสียงว่าล่ะดังกรอบแกรบกรอบแกรบกรอบแกรบเป็น
โอ้โหเฮ้ยรถแท็กเตอร์ไม่ลงนะเนี่ย
<laughs>
โอ้โหวางกลางถนนเนี่ยมึงเอ้ยยิ่งกว่าตะปูเรือใบอีก
กูว่ามอไซค์มีล้มนะ เหมือนชนหินน่ะ
ก็นั่นน่ะดิไม่มีใครเอาเขาลงนอกจากสิบล้อโอ้โหพอเบื่อสิบล้อคว่ำอ่ะพี่เบิร์ต้องวางกลางถนนนะ
ปอก
อืมอันนี้เพลิน
อันนี้จากน้ำพริกยายน้อยไปหา
ดังอยู่นะพี่น้ำพริกน้อยอ่ะ
ดังดังดังในโซเชียล
นี่ครับแพ็คมาอย่างดีครับ
ข้าวสวยร้อนๆก็จบเลย เอาข้าวสวยได้ไหม เดี๋ยวไปตักข้าวสวยมาอีกไป
อ่ะได้ได้ผมเมื่อกี้ยังอิ่มกะเพราเลย เฮ้ยอันนี้เพลินดีครับมันเป็นเหมือนเขาเอาหมูสับไปคั่วกับน้ำพริกอะครับใช่ป่าวะ อืมใช่ครับเขาเรียกว่าอะไรพี่น้ำพริกอะไรนะ
ขอบขอบเนี่ยเขาเขียนไว้ น้ำพริกแคบหมู
ไอ้เหี้ยนี่ก็น้ำพริกแคบหมู
อ๋อเหมือนกันหมดเลยเหรอ กูว่าน่าจะเป็นน้ำพริกปลาสลิดว่ะ
เหรอ
อ่า ลองใส่เนี่ยน่าจะน่าจะอร่อยเพราะข้าวมันร้อน
เออมันติดเป็นปลาดุกหรือไม่ก็ปลาสลิดป่ะเพราะว่าเขาน่าจะเขียนในกล่องมาแหละแต่ว่าผมทิ้งกล่องไปแล้วไง
เออนั่นแหละ อ๋อ ทิ้งกล่องไปแล้ว เนี่ยแต่ว่าหอมเครื่องนะ แล้วหอมมะกรูดชัดมาก
เออ อันนี้คือเครื่องน้ำพริกเลยเหรอพี่
อืม ใช่
สินค้าชิ้นแรกครับผมของกินนะครับน้ำพริกยายน้อยเฮ้ยผมว่า
น้ำ น้ำพริกยายน้อย
work ว่ะ
แต่อันนี้คงไม่ต้องแนะนำเพจมาเพราะอันนี้ดังอยู่เนี่ย
ก็เข้าไปอ่ะที่
Buffalo Gag ว่ะ
Facebook ไม่แน่ใจครับแต่ว่าเข้าไปที่เพจน้ำพริกยายน้อยเลยคือการตลาดเขานี่คือแบบเอาตายเอาคนฮาแชร์ตาย
อืม อืม คล้ายๆชุนหัวเลยถ้างั้นน่ะ
อืมคล้ายคุณโทสคล้ายบะหมี่นง
เฮ้ย ถ้าใครมีน้ำพริกตาแดงแจ่มๆยี่ห้อไหนส่งมาบอกว่านะก็ชอบกินเลยน้ำพริกตาแดง
เออ ใช่ครับผมว่าจริงๆแล้วอ่ะที่เราทำ Bangkokciaga Market ขึ้นมาเหมือนให้กำลังใจเพื่อนกันมากกว่าเนอะ
ใช่
แบบเฮ้ยเพื่อนทำมาหากินอ่ะ
อืม
ส่งกันมาส่งกันมาใครมีอะไรอยากให้ลองดูอะไรเงี้ยเนาะอย่างที่สองพี่อะไรดี
อืม นี่ อันนี้มันเป็นหมู หมูหวาน หมูแดดเดียวอะไรเงี้ย หมูหวานลูกผักชี
เอาเหรอ
เออ หมูหวานลูกผักชีครับ หมูเส้น หมูฝอยอะไรเงี้ย เขาทำหมดเลย แต่เนี้ยพอดีผมได้มาแล้วผมไปไว้ในตู้เย็น ไอ้เทนแม่งกินหมดเลย
อืมแต่ว่ากลิ่นรากผักชีออก
อ่า อันนี้หมูรากผักชีใช่
ออกดีนะ
หอมอยู่เจ้าเนี้ย
เออ
ไม่เหนียวด้วย
มันต่างจากหมูหวานที่เราเคยกินตรงที่มันมีกลิ่นของพริกไทยรากผักชีขึ้นตีขึ้นมา
ใช่ อันนี้น่าจะเป็นลูกผักชี
ผมว่าทำให้กินได้เยอะขึ้น
อ่า
ไม่เลี่ยนเหมือนปกติมากกว่าเขามีเพจป่ะหรือว่าขายทำไง
นี่เขา อันนี้คือ Facebook เขา เขาส่งมาเป็น
อ๋อ
Facebook เขาชื่อ Unforgettable
ถึงว่าทำไมซื้ออ๋อผ
ผู้หญิงอะหาเรื่องให้กูอีก
ู้หญิงเนี่ย
<laughs> คนที่หาเรื่องให้ผมอีกแก
<laughs> เฮ้ยแต่ก็
<laughs> เฮ้ยแต่หมูไม่เหนียวเลยอะ
แต่โอเคครับผมว่าจริงแล้วมันเป็นอีก texture หนึ่งถ้าคนไม่เคยลองที่มันแบบเหมือนกลิ่นพริกไทยอะไรตีขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
แล้วอ่ะอืมของชิ้นต่อไป
เป็น
ผมเป็นของใช้เหรอ
นี่ครับ เป็นของใช้ เป็นกระเป๋า กระเป๋าหนัง สวยดีนะ
ของอะไรครับเนี่ย
Cloud of You เดี๋ยวกันนะ เขาเขียนหน้า หน้ากล่องมาว่าอะไรวะ ร้านยุงข้าวครับ เป็นกระเป๋าจากร้านยุงข้าว อ่า ยุงข้าวช็อป ลองเข้าดูแหม
แล้วก็ข้างในมีสาย
มีขายให้สองแบบมั้ง
สายเป็นสายหนังนะครับ
อืม
อืมก็
หนังอะไร หนังอะไร หนังอะไรพอจะมีไหม
อะไรนะ หนังหนังโลงหนังโลงโอ้โหไปง่ายๆ <laughs> หนังโลง
<laughs>
<laughs> อ๋อเขามีแบบอย่างนี้เลย ตาแบนอะไรอย่างนี้เลยพี่ลองติดต่อไปดูกระเป๋าผมว่างานตัดเย็บเหรองานตัดเย็บก็ใช้ได้นะถ้าเทียบกับราคาเนี่ยมีแท็กของร้าน
เฮ้ยกูว่าสวยดีนะเว้ย อ่าชื่อร้านยุ้งข้าว
เป็นเนาะ
ลองไปดูเดี๋ยวเพื่อมีอะไรถูกใจนะก็เอาอุดหนุนมัน
แต่แบรนด์เขาไม่ใช่อันนั้นบริษัทเขาหรือเปล่าบริษัทยุ้งข้าวว่ะ
ก็ยุ้ง ยุ้งข้าวช็อปอะ
แต่ว่าอันเนี้ยแบรนด์กระเป๋าเนี่ยมันอยู่ในไลน์การผลิตของ Power of You ว่ะ
Power of You เหรอ
ใช่ไหมอืมนี่ไง Power of You
อืมอ่า
ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ก็ดูหรูหราดีนะฮะ
อ่า
ซิปก็ดูแข็งแรงดีอะแล้วก็ซิปมี detail ของร้านอยู่เป็นปั๊มลงไปนะฮะ
อ่า
ลองดูสายสิสายกระเป๋าว่า มี detail อะไรบ้างนะอ๋ออันนี้ก็เป็นสายดูวินเทจเนาะ
อืม เออ
เป็นเหมือนถ้าผมเคยเห็นนะมันจะเป็นเหมือนพวกแบบกระเป๋ากุชชี่วินเทจ
อืม
อะไรพวกนี้ชาแนลวินเทจแล้วพวกนี้ป่ะ
ดูของพวกนั้นเลยเหรอมึง
อ๋อผมเห็นเข้ามาดารา
<laughs>
<laughs> ก็เป็นหูปกตินะครับลองดูลองดูโหค่อยเป็นเจ๊เลยเนี่ยเดี๋ยวมานะเดี๋ยวไปเก็บไอ้นี่ก่อนเก็บค่าตลาดกัน <laughs> เจ๊
โอ้โห ไอ้ยังเข้าใจเก็บนะเข้าใจเก็บค่าตลาดค่าแผง
ค่าแผงค่าแผงเก็บค่าแผงก่อน detail ข้างในก็กระเป๋าจุกจิกอ่ะของผู้หญิงอ่ะโอ้มี
อืม
tag หนังอีกอันนึงด้วยเนี่ยดูเด
เฮ้ยมันมีหลายแบบนะกระเป๋าผู้หญิงอะแล้วแต่เราชอบแหละทีนี้
ดูเด ใช่ฮะโอ้ยเป็นกระเป๋าถือได้ด้วยนี่ฮะนอกจากสะพายก็มีถือด้วยนะครับอ๋อโอเค
อ๋อเป็นสายถือ
เป็นสายถืออย่างนี้ฮะ
กระเป๋าทั้งสายสั้นสายยาวมีหมด
อ่ามีหมวดสายสั้นสายยาวนะครับผม
อืมอย่างที่สี่ครับอันนี้เป็นสเปรย์สเปรย์
สเปรย์สเปรย์
สเปรย์โอ้ยปลาปากขึ้น <laughs> สเปรย์ระงับกลิ่นเต่า
สเปรย์
สเปรย์สเปรย์ระงับกลิ่นตัวของแบรนด์แบรนด์เขาเป็นแบรนด์ทำเองนะ
คุณหนิงเหรอคุณเฮง
คุณเฮงมะ
อ๋อ
<laughs> เหน่งที่ไหนวะเฮีย <laughs> เนี่ยเขาบอกว่าเหม็นน้อยฉีดน้อย
คล้ายๆพวกแอคอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นแบรนด์คุณเฮง
อืมเดี๋ยวลองดูสิลองดู
อ่าเขาบอกว่าหอมนานเปลี่ยนกลิ่นเหงื่อได้รักแร้ขาวขึ้นบำรุงหนังไก่ดีพี่
เหรอโอ้
นี่การันตีจากพวกมีกลิ่น
อ๋อ
ขายวันเดียวสองพันขวด
วันเดียวเลยนะแล้วก็ขายไม่ได้อีกเลยป่ะ
ไม่ได้เลย <laughs> อุ้ย ก็หอมดีนะแต่มึงฉีดเยอะไปหน่อยมันแฉะหมดเลย
คล้ายๆน้ำหอมเนอะ
ใช่
อืมกลิ่นไม่ฉุนนะผมว่า
อืม
nano silver ก็เป็นแบบละเอียดใช่ไหม
อืม ใช่
ละเอียดละเอียดหน่อยเขามีเพจมีอะไรไหม
นี่ มีเพจเจ้าของแบรนด์คุณเฮงแล้วก็มีนอกจากมีพวกผลิตภัณฑ์อันเนี้ยเขาจะมีพวกกระเป๋าตังเสริมดวงพระพิฆเนศมั่งคั่งอะไรพวกเนี้ยสายมูสายมู
อ๋อ ที่แบบว่าใครเป็นสายมูก็ติดต่อไปเลยนะครับผมอืมมูเตลูเหรอ
อ่าลองดูลองดู มูรินโญ่มั้งไอ้สัส
<laughs> เฮ้ยมูริโญ่ดีมูริโญ่ดี
ได้ได้ได้อยู่
อ๋อก็ติดต่อก็จะมีนี่ใช่ไหมในเฟซหรือว่าในเพจเขา
ใช่ ใน Facebook ก็ได้
เป็นสเปรย์ดับกลิ่นกายนะครับผมก็เขาเรียกว่า
ระงับกลิ่นกาย เหม็นน้อยฉีดน้อยเหม็นมากฉีดมาก
โอ้โหอย่ามึงไม่ฉีดโรงงานเลยเหรอวะ
ก็ฉีดเดียวหมดขวด
ผมว่ามึงต้องฉีดโรงงานเหรออ้นอ๋ออายุการรักษาก็สองปีก็ลองดู
ถือว่ามาตรฐานอยู่
แต่ไม่น่าถึงหรอกอาทิตย์เดียวหมดแล้วมั้งอย่างนี้เนาะขวดเท่าไหร่ไม่รู้ลองไปถามเอง
หมดแล้ว ไม่รู้ไม่ได้บอกไม่ได้บอกมาลองลองติดต่อไป
ใช่ไหม หุ้ยโอเคอยู่นะครับผมว่า
แต่หอมนั่นนะหมูฉีดแล้วอยากอาบน้ำเลย
<laughs> เขาต้องอาบน้ำแล้วมาฉีดด้วยเหรอ
เออใช่พอฉีดก็อยากอาบน้ำอ่ะ
อันนี้มีอีกบ้างมีอีกบ้าง
หมดแล้ววันนี้วันนี้มาสี่อย่าง
ผ่านไป ครั้งที่แล้วหนักของกิน
ของกินทั้งหมดเลยดีกว่า
อันนี้มีของกินของใช้ปกติอะไรเงี้ยลองติดต่อไปดูตามเฟซที่เราขึ้นแล้วกัน
อ่า ได้
เดี๋ยวดูว่าของชิ้นต่อไปจะเป็นอะไรนะครับผมไป
อืม เป็นไรอ่ะ
เอาฉลากไปดูก่อนเลย
อ่าดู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 
ออดีเซิร์ตโท ศูนย์ แปด แปด สอง สอง แปด หก สี่ เก้า สอง เฮ้ยถุงถุงน่ารักดีว่ะ
ใช่ อันนี้อันนี้น่าจะส่งมาให้เราอย่างนี้ป่ะ
เฮ้ยคุณดูดิใช่ใช่ส่งมาอย่างนี้เลย
อ๋อ เป็นรูปแมวป่ะ
ใช่เป็นรูปแมวแล้วแบบว่าเหมือนแมวกำลังกินลูกอันนี้อยู่
อ่า
ดูคร่าวๆจากจากสายตาน่าจะเป็นขนมเปี๊ยะ
น่าเป็นเปี๊ยะแต่พอดีคำนะ
เป็นเปี๊ยะพอดีคำเปี๊ยะพอดีคำลองแกะดูหน่อยนี่ครับ
เขาส่งมากี่ไส้วะ
เหมือนมันมีไส้เดียวอ่ะพี่เขาไม่ได้บอกอะไรเลยคือมาอย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋อเหรอ อ่า
ใช่เลย
เอ้ย มันคล้ายๆไซส์โมจิเนาะ แต่เป็นขนมเปี๊ยะ
ใช่ใช่เขาเรียกว่าหอมแบบ modern
อืม จะเข้าใจใช้ศัพท์
อันนี้คือยังไงพี่ถั่วเหลือง
ไส้ถั่วไส้ถั่วไข่เค็มเลยนะ ไข่เค็มบางๆเพราะบางคนไม่ให้หนักไข่เค็มไม่ชอบไง
อ่า อ๋อกลิ่นมันจะแรงใช่ไหม
อันนี้ก็แบบ modern หน่อย เออ เอาแค่กลิ่นไข่เค็มแต่ที่เรากินเปี๊ยะโบราณนะคือแม่งมาเป็นลูกไข่เค็มเลย
อืมลองดูนะ ใช่เลยนะ อืมนุ่มๆละมุนละมุน
อืม
สำหรับคนที่ไม่ชอบกินขนมเปี๊ยะแรงๆอืมมันไม่ใช่ไม่อร่อยอ่ะแต่หมายถึงว่ามันก็กินเพลินๆได้นะ
อ่า อันนี้ก็เป็น choice ละ อืม
น่ารักนะแพ็กเกจหยิบกินได้แบบ
อืม ควบคุมปริมาณได้
อ่าตอนเช้าอันต่อไปพี่
อันต่อไปเป็นสาหร่ายไหม
ผมขอมะม่วงก่อน
อ่ามะม่วง
มะม่วงโคตรทีเด็ดผมบอกให้อันนี้นะครับคือไอ้มะม่วงเนี่ยนอกเนื่องจากที่เราเนี่ยออกไปถ่ายคลิปทุกวันแล้วเขาส่งมามันไม่พอดีกับที่เราอยู่บ้านเนี่ยถ้าทิ้งเอาไว้อะมันจะไม่สวยละ
อืม เขาเรียกว่ามันจะเละ
มันจะเละกับผิวมันจะดำแต่ว่าลูกมะม่วงน้ำดอกไม้ของเขาอะโหมันมันจะโอเคไม่รู้ว่าให้รีวิวอะไรหรือเปล่านะ
อื ม หรือว่าส่งมาให้กิน
กำลังคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าแม่งอร่อยมากๆเลยเว้ยอันเนี้ยเป็นลูกมาเลยอะ
ว่าขออ่านผู้ส่ง เอส พี ลอยลีเหรอ
อืม
S พอยลี
อืม
S พอยลีเป็นชื่อร้านชื่อเพจชื่ออะไร
น่าจะประมาณนั้นนะ
ส่งมาจากเชียงรายนะครับ ส่งมาจากแม่สายเลย
ใช่
อ๋ออำเภอเมืองเชียงรายไม่ใช่แม่สาย
อำเภอเมืองเชียงรายใช่ไหมเพราะว่าผมอะชอบกินมะม่วงน้ำดอกไม้มากมะม่วงสุกแล้วปัญหาที่เราเจอกับมะม่วงสุกคือหนึ่งเนื้อมันจะนุ่มหรือเหลวเกินไปถ้ามันสุก
อืม อืม อ่า
แต่อันเนี้ยพอสุกแล้วเนื้อแม่งแน่นเว้ย
น่าจะเป็นพันธุ์ของมันปะวะ
อืมตอนแรกผมกินอะนึกว่าแบบว่าเนื้อมันจะเหมือนปกติทั่วไป
อืม
พอผ่ามาปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งโคตรเพลิน
มัน มันดูมี texture มีเด้งด้วย
เออมันเป็นเหมือนมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ไปกินในไอ้ร้านโอกาจูอะพี่
อ่า
ใช่ป่ะเออมันมันเป็นอย่างนั้นเลยอะโคตรอร่อยอะอันนี้
เออ อืม อีกอันน่าจะเป็น
อีกอันนะครับผม
เป็นสาหร่าย
สาหร่ายมีหลากรสมีกี่รสวะเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาก็ติดชื่อเขาอะรสดั้งเดิมรสต้มยำรสปลาปริก้าเขย่าขออนุญาตวางกับพื้นหน่อยนะขอรสดั้งเดิมก่อนแล้วกัน
Original ครับ
โอจี
มีชื่อไหม
ไม่มีชื่อไม่มีอะไรเลยเหรอวะ
เขาเขียนว่า thank you อ่ะ
กินให้อร่อยนะคะจากพึ่งคูณเฮง
อ๋อ คนที่ส่ง
เนื้อควาย
เออ น้ำควายมาให้
อ๋อก็แสดงว่าไม่มีอะไรให้กินเฉยๆ
ไม่มีอะไร ส่งมาให้กิน
อ๋อ
เหมือนเขาทำเองด้วยมั้งถ้างั้นอ่ะ
เออขอบคุณมากเลยครับก็ถ้าอย่างนั้นน่ะเราอาจจะต้องรวมไปเลยเพราะว่าบางทีคนแค่อยากส่งมาให้กินเฉยๆแล้วมีอีกอย่างหนึ่งพี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่นั่งนี้เลยเดี๋ยวผมเอาออกมาแล้วฟังเสียง
อืม อืม
ไม่รู้อะไรเหมือนกันอันนี้
อ๋อ คนนี้เขาชื่อพึ่งเขาส่งมาให้เขาดูเราทั้งแฟนเขาทั้งอะไรดูหมดเลย
ดูเลย เหรอ
อืมดู
ดูเด็อันเบลเลอร์เลยไม่รู้อะไรเหมือนกันนะฮะ
เออเขาทำกระเป๋าเกี่ยวกับกระเป๋าเฮงอะไรเรียกทรัพย์สายมูสายมูไปลองดูกัน
สายมู ไอที่เรารีวิวไปตอนช่วงแรกใช่ไหม
อืมอืมอืม
อันนั้นเรารีวิวหลังก็ไปกระเป๋า
อ่า มีกระเป๋ากับที่น้ำยาฉีดดับกลิ่นจักแร้
อ่าผมมาแกะแค่นี้เว้ยแล้วมันใหญ่มาก
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจไม่แกะ
อ่า
แล้วก็มาแกะพร้อมพูดเลยอันเนี้ย
อืม อันนี้เขาทำเป็นรูปแบบบริษัทอะไรเลยนะ
เอาเหรอ
บริษัทคุณเฮงของเขาเลยอะ
อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
กาญจนบุรี
อันนี้คืออะไรอ่ะเหมือนกรอบรูปเลย
อืม ลองลองแกะดูไปเลย
น่าจะแบบสายมูป่ะ
เออ น่าจะเป็นอันนั้นนะ
หรือว่าแบบพวกของแบบมงคลอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า น่าจะเป็นรูปภาพมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะ
อาจจะใช่นะอ๋อนี่ไงติดตามสินค้าป่ะของที่ระลึกตกแต่งบ้านส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางได้นะครับโทรด่วนนี่ไงนี่เปิดของจากทางบ้านนะ
ใช่ อืม อืม
ส่งอะไรมาให้เรานะครับ
อันนี้เป็นรูปมงคล
คนให้ของมงคลเราก็ดีใจหมดนะฮะโอ้ว้าว
อ่า อันนี้เป็นสัญลักษณ์ดีนะครับ
ว้าวขอบคุณมากครับสวยเนี่ย
ปลามันจะวนเป็นเลขแปดใช่ปะ
เหรอเออ
อ๋อ นี่ปลาปลาปลาทองแบบเป็นเรียกเงินเรียกทรัพย์ของคนจีนไง
อืม
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เหลือกินเหลือใช้ทั้งปี
โอ้โห
แขวนที่ไหนอะที่บ้านเนี่ย
เนี่ยแขวนตรงนี้
<laughs>
<laughs> แล้วก็แปะตรงนี้แหละ
อ่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
แขวนหน้าบ้านนี่ก็ได้ ได้เฮงๆโหเจาะได้ว่าบ้านฝาไม่พังเหรอ
น่าจะพังเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยสวยดีสวยดีอันนี้
สวยดีใช้ได้ขอบคุณมากครับก็จริงๆแล้วจิตใจรวมไปที่ Bangkokciaga
อืม
อย่างนี้ดีกว่า
อันนี้อะไรอีกอันเนี่ย
อันนี้เสื้อกล้ามมาดินะ
เสื้อผู้หญิงผู้ชาย เหมือนมีนมนวมด้วย
อะไรอะนิมานีแฟชั่น
นิมมันนี้ป่ะ อ่ะลองแกะดู เสื้อผู้หญิงฟองน้ำ
อ๋อเป็นแบบไอ้นี่ป่ะซีทรูอย่างเงี้ยชุดนอนเหรอ
ไม่เป็นเสื้อกล้ามปกตินี่แหละ
เอาเหรอเอ้า
เออ เสื้อสายเดี่ยวปกติ
เสื้อกล้ามปกติเขามีเสื้อในในนี้เหรอ
ก็มีแล้วแต่บางคนก็เออ
เอาเหรอ
มันดันทรงไง
อ๋อ
แต่คงลองใส่ไม่ได้ละ
เออไม่ได้หรอก <laughs>
<laughs> แต่ว่าสวยดี
ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับทรงนี้นะเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
อืม อืม
ไม่ได้บอกราคามาเลยนี่ฮะลองแอดชื่อร้านไป
อืม
นะครับผมนี่ตอนนี้ประมาณนี้
เฮ้ย มีอีกอันเดี๋ยวถือก่อน
อะไรอะ
บ็อกเซอร์
เหรอเออดีดีดีอย่างสุดท้ายนะครับผม
เดี๋ยวไปเอาก่อน อันนี้ส่งมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วมั้ง
บ็อกเซอร์นะครับ
อืม
เฮ้ยแต่อันนี้น่าจะได้ใช้เนาะได้ใช้จริงแหละ Made in Thailand นะครับ Oh My Bear เหรอ
เออ โอ้ my bear มี มี
ทั้งเฟซและไลน์เลยคือ Oh My Bear นะครับผมเป็นบ็อกเซอร์เฮ้ยคุณก็ใส่บ็อกเซอร์แต่ใส่ไม่ได้ใช่ไหมอันนี้
ใส่ได้เดี๋ยวผมออเดอร์ไซส์ใหญ่ไป เนี่ยตัวนี้แหละ
เหรอ น่าจะตัวนี้ป่ะเนี่ย
ใช่
นะของพี่เฮ้ยเนื้อน่าจะใส่แบบโอเคอยู่
อืม
อ๋อก็ทำป้ายอยู่ข้างนอกเลยแบบอย่างนี้ใช่ไหมสวยดีนะเฮ้ยตัวนี้สวยดีกับลายเสือเนี่ย
เออลายเสือเนี่ยสวยดิ แต่เขาส่งมาเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เออคนละไซส์
อ๋อแต่อันนี้คือไซส์ใหญ่ของพี่ใช่ไหม
ใช่เฮ้ยเฮ้ยชอบลายเสือ
เฟี้ยวเลยนะ
เฮ้ย ลองใส่ลายเสือได้ไหม
ผมไม่ได้ใส่เกงในอยู่
มาเดี๋ยว เดี๋ยวลองให้ เฮ้ยโหดีเว้ย
มันก็เบาๆดีนะ
ก็นอนสบายอ่ะ
นี่คุณลองหันหลังแล้วแบบหันหน้ามานี่พี่โตพี่โต
<laughs> อ๋อที่คุณนอน
คุณต้องทำแบบอย่างนี้ด้วย
เฮ้ยสวยดีเนี่ย
เออก็กวนตีเนี่ยใส่เบาๆดีนะผมว่า
โหนี่ลายลายเขาเจ็บๆอยู่แล้วดูดิ
อันนี้คือตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหคุณเชยและกระต่ายปะ
ไม่ใช่มันต้องมีไอ้นี่ว่ามีชื่อว่าเหมือนแบบโปเกมอนเลยพวกนั้นอะ
<laughs> เนี่ยดูดิใส่ดีนะเนี่ยใส่เข้าเลย
นี่เฟี้ยวดีนะ
ใช่อันนี้ก็
ถ้าใครสนใจบ็อกเซอร์เจ็บๆของเพื่อนเราก็
โอ้ไมแบร์ครับ
นี่เลยครับ
เฮ้ยของเดือนนี้น่าจะประมาณนี้ไหม
ของเดือนนี้ประมาณนี้ผมสังเกตอย่างหนึ่งของเดือนนี้มันจะมีผสมกันระหว่างที่เอามาให้
อืม
กับฝากรีวิวหน่อย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็บางคนอาจจะแบบว่ากลัวของตัวเองไม่ดีหรือเปล่ากลัวของแบบเฮ้ยไม่เจ๋งพออะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมว่าส่งมาเหอะ
อืม เดี๋ยวผมรีวิวให้ฟรีเลย
เออเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มช่องทางการตลาดของตัวเองอะไรแบบเนี้ยครับผมก็
ใช่ครับ
Bangkokciaga Market ครั้งที่สองนะครับได้เสร็จสิ้นลงไป
ครับ ของเดือนนี้ปิดละ
ของเดือนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็ส่งมาเรื่อยๆเราก็จะทยอยให้เรื่อยๆนะครับผม
อืม แล้วเดี๋ยวก็ฝากไว้ว่าถ้าร้านใครมีสติกเกอร์ Bangkokciaga เดี๋ยวผมจะไปรับประทาน
ใช่ เพราะว่าคนที่มีสติกเกอร์ Bangkokciaga ได้อะหนึ่งต้องซื้อของ
อืม
กับบางทีอาจจะไปเจอเราที่ไหนเออแล้วก็ทักคือมันไม่ใช่จะหาจากที่ไหนก็ได้ไงสติกเกอร์เพราะนั้นเราก็เลยอยากจะไปหาเพราะว่าเขาน่าจะติดตามเราจริงๆอะไรเงี้ยก็ไปช่วยกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าไปสวัสดีจ้ะขอบคุณครับผม
เจอกัน อืมอืม อืม ครับ อืม ครับ